นมสีทองทำไมคนทานทุกวัน อันนี้เป็นนมพืชนะคะที่ใส่ขมิ้นผง แล้วก็ใส่พริกไทยดำเพราะว่าเวลากินคู่กันเนี่ย เขาจะดูดซึมได้ดีขึ้น สองพัน เท่าทุกคน แล้วจะบอกว่าเจ้า Golden Milk หรือว่านมสีทองอันนี้เนี่ย หนูดีไปเริ่มกินตอนที่ไปเรียนเรื่อง plant based whole food ที่อเมริกา แล้วก็ไปที่ไปเดิน Whole Foods ที่ซานฟรานซิสโก แล้วเห็นว่าใน Whole Foods อะเขาจะขายเป็นแบบ immunity shot พวกแบบช็อตขมิ้นขิงช็อตขมิ้นขิงพริกไทยดำอะไรเงี้ย แล้วก็คนก็จะแบบว้าวอู้หูอู้หากับการเอากะทิมาใส่กับขมิ้นทุกคนแล้วก็ใส่พริกไทยดำแล้วดิก็ไปซื้อกินแล้วดิฉันก็แบบเดี๋ยวนะขมิ้น กะทิหรือนมพืช whatever กับพริกไทยดำคือมีแบบตลอดเวลาอยู่ในเมืองไทยหนูดีไม่เคยคิดเอามารวมกันแล้วเป็น Golden Milk และจะบอกว่าสูตรเนี้ยที่ต้องกินแล้วหนนั้นอ่ะ ก็คือไปเรียนกับคุณหมอไมเคิลเกรเกอร์ที่เป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้ How Not to Die ทุกคน คือแบบคุณหมอคือเก่งมากเป็นคุณหมอ plant based นะคะ ที่แนะนำให้เราอะทานอาหารยังไงสู้แก่สู้เสื่อม แล้วก็มี quality longevity ก็คืออายุยืนแบบสุขภาพดีเนาะเราเปิดคือเล่มหนามาก ดิฉันอ่านหมดแล้ว ดิฉันให้ เอ ไอ ช่วยอ่านช่วยแปลอะไร everything มีแปลภาษาไทยแล้วนะคะคัมภีร์ชนะทุกโรค แต่ว่ามาดูหน้านี้กันหน่อยทุกคน สามร้อยห้าสิบสอง how to eat turmeric และเดี๋ยวดิจะบอกสูตรตัวนี้นะทุกคน สรุปให้ฟังสั้นๆ จากงานวิจัย คือต้องบอกคุณหมอไมเคิลเกรเกอร์เป็นคุณหมอที่เด่นมากเรื่องการสรุปงานวิจัยให้เราไปใช้ง่ายๆ ในนี้มีขมิ้นนะคะ และคุณหมอบอกว่าเวลาที่ร่างกายของเราเนี่ย ดี เอ็น เอ เนี่ย genetic makeup ของเราเนี่ย มันจะมีการถูกทำลายจากพวกอนุมูลอิสระ free radicals ต่างๆ แต่ว่างานวิจัยพบว่าถ้าเราเนี่ยเอาเลือดของเราเนี่ย คือเรากินขมิ้นเข้าไปวันละแบบ คุณหมอใช้คำว่า a simple pinch คือแบบแค่ประมาณหยิบมือเล็กๆอะใส่เข้าไปในอาหารในน้ำดื่มของเรารวมกับพริกไทยดำแล้วเรากินอย่างเงี้ยหนึ่งสัปดาห์แค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นน่ะก่อนที่เราจะกินเนี่ยเอาเลือดเราไปตรวจ พบว่าเลือดเราเนี่ยมี ดี เอ็น เอ damage แบบเยอะมาก แต่เมื่อเรามีขมิ้นอยู่อย่างสม่ำเสมอในกระแสเลือดของเราเนี่ย อีกหนึ่งสัปดาห์ถัดมาเอาเลือดไปตรวจ แล้วเอาให้ได้รับอนุมูลอิสระเท่ากันกับสัปดาห์ที่แล้วตอนที่ไม่ได้กินขมิ้นเนี่ยปรากฏว่าการที่ ดี เอ็น เอ ของเราถูกทำลายถูก damage เนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งคือคุณหมอใช้คำนี้เลยนะทุกคนอ่านให้ฟัง อ่านภาษาอังกฤษให้ฟังนะคะ คุณหมอบอกว่า if then you give a single pinch of turmeric to eat once a day for a week กินแค่นิดเดียวหนึ่งสัปดาห์ you would see that with the tiny bit of turmeric on board, the number of cells with D N A damage could be cut in half. เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนค่ะ เวลาที่เราแก่คือร่างกายเรามันสู้ความอักเสบหรือสู้แบบพวกอนุมูลอิสระไม่เก่งเท่าตอนเรายังเด็กๆหรือเป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะเพราะฉะนั้นเราควรทานขมิ้นทุกวัน แต่ต้องทานคู่กับพริกไทยดำเพราะว่าพริกไทยดำเวลาทานคู่กันน่ะขมิ้นมันจะมีสารเคอร์คิวมินอยด์พริกไทยดำจะมีสารชื่อพิเพอรีนรวมกันแล้วดูดซึมเพิ่มขึ้น สองพัน เท่าทุกคน สองพัน เท่า แล้วจะบอกว่าแก้วเนี้ยหนูดีปกตินี่ตอนอยู่อเมริกาดีจะใช้เป็นนมถั่วเหลืองแล้วใส่กับขมิ้นกับพริกไทยดำผงรวมกัน แต่ว่าหนูดีตัดสินใจนำเข้าตัวนี้เลย Nuzest Pea Protein อันเนี้ยจะเป็นรส Chai Tea Turmeric ตัวนี้เป็นถั่วลันเตายุโรปสีทองสกัดเข้มข้นนะคะ ปลูกทางตอนใต้ของฝรั่งเศส แล้วก็ส่งไปสกัดเอาเลคตินที่เป็นสารต่อต้านการย่อยออกทั้งหมดที่ประเทศเบลเยียม แล้วก็หนึ่งซองเนี่ยจะมีโปรตีน สิบแปด กรัมนะคะ แล้วก็จะมีขมิ้นเข้าไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพริกไทยดำแต่รสชาติอ่ะทุกคนมันหอมมาก แล้วก็ Nuzest เนี่ย อันนี้เป็นของแบรนด์ Nuzest นะทุกคน เราจะมีแก้ว shake มีอะไรด้วยนะคะ เดี๋ยวดีแท็กไว้ให้นะคะ ในแคปชั่น แต่ว่าตัวเนี้ยกินรสชาตินะ หอมมาก หนูดีเป็นคนชอบกินชายทีของอินเดียอยู่แล้ว ตัวนี้มันจะแบบ รสชาติเบาๆ หอมแล้วก็หวานอ่อนๆ ตัวนี้หนูดีใส่น้ำในแก้ว shake อะแค่ประมาณก็คือเต็มแก้วนะคะ สามร้อยห้าสิบ มล ง่ายๆเท่านั้นเลย จะดื่มกับน้ำเปล่าเฉยๆอย่างเงี้ย ก็คืออร่อย หรือจะใส่น้ำแข็งก็ได้ หรือพอ shake เสร็จถ้าใครอยากไปเอาไปเข้าไมโครเวฟ ก็ได้ มันก็จะออกมาเป็น Golden Milk แบบอุ่นๆ แล้วประเด็นคือเวลาคนทำ immunity shot นี้ก็เคยทำ มันจะให้ความรู้สึกแบบมือมันจะเปื้อนสีเหลืองขมิ้นไปหมดเลยอะเนาะ แต่ตัวนี้ผสมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถดื่มได้ทุกวัน หนูดีแนะนำให้ดื่มตอนเริ่มต้นตอนเช้าอะก่อนจะไปทำงานหรือไปเรียนทุกวันเลย เพราะว่าเราจะได้โปรตีนเนี่ย สิบแปด กรัม เพียงพอสำหรับมื้อเช้า เสร็จแล้วเนี่ยเราได้ขมิ้น เราได้พริกไทยดำ เราได้เคอร์คิวมินอยด์ ได้พิปเปอรีน แล้วมีเราควรเราทุกคนควรจะมีขมิ้นอ่อนๆ ในกระแสเลือดอยู่ตลอดเวลา เพื่อเอาไปสู้กับพวก free radicals แล้วก็ ดี เอ็น เอ damage นะคะ นี่ก็เป็นความรู้นะคะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากหนังสือ How Not to Die ของคุณหมอ Michael Greger และนี่เหตุผลที่หนูดีดื่มนมขมิ้นเป็นประจำ และ Golden Milk แล้วก็ง่ายที่สุดคือ Nuzest Pea Protein รส Chai Tea Turmeric เลยค่ะ อันนี้มีขมิ้นแท้ก็พริกไทยดำแท้ ไปทำงานแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนแข็งแรงสุขภาพดีและมีความสุขในทุกๆวันนะคะ Take care ค่ะ